ต้มยั่าค่ะมื้อนี้ ต้มยั่ากระดูกหมูใส่เห็ดค่ะ ต้มแบบต้มน้ำใสค่ะ ใส่ใบอันนั้นหลายมันได้น้ำเขียวออกเขียวๆใส่ใบไอ้ ใบมะกรูดใส่เยอะน้ำมันก็เขียว มันมีเยอะก็เลยใส่เยอะ เติมรสด้วยน้ำมะนาว เฮ็ดคลิปสั้นๆค่ะบ่เฮ็ดคลิปยาวดอกค่ะ เมนูอาหารประจำวันค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบให้เพิ่นมาเรียนรู้เนาะค่ะเฮ็ดแบบว่าเฮากินเฮาไอ้นี่ซื่อๆเฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆเฮา นับเม็ดได้เด้อค่ะบ้านนี้ใส่ผงนัว <laughs> ปกติบ่เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ชูรสแม่นบ่ค่ะแต่ว่าต้มยั่าพวกส้มตำนี่ก็สิใส่อยู่แต่ว่านับเม็ดได้ค่ะ นิดเดียวบ่พอครึ่งช้อนชาดอกค่ะ ต้มยั่าแบบน้ำใสมันน้ำมันบ่ใสแล้วเพราะว่าใส่ใบมะกรูดไปหลายมันเลยเขียว แต่มันก็แซ่บนะคะ เครื่องเทศเนาะค่ะใส่เครื่องเทศหลายๆเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดเอาความสวยความงามเฮาเฮ็ดเพื่อความอร่อยชีวิตประจำบ้านเฮา ซื่อๆเนาะค่ะ ต้มกินบ้านๆบ่ได้ไปเฮ็ดขายบ่ได้ไปเฮ็ดโชว์บ่ได้ไปเฮ็ดแข่งกับผู้ใดเพิ่นเนาะ เฮ็ดกินตามประสาบ้านเฮา ง่ายๆ เติมไปรสนี่พอดีสำหรับปากเฮาแต่ว่าบัดคนกินก็รอให้เพิ่นมากินมาซิมเอาแล้วก็ขาดหยังเพิ่นก็สิเติมของเพิ่นเองน้ำบักนาวเฮาก็มีไว้แล้วเนาะค่ะ น้ำปรุงน้ำปลาก็มีไว้แล้วผู้ใดอยากเผ็ดก็เติมพริกเผาลงไปหน่อยนึงก็แซ่บแล้ว อันนี้คือปรุงแบบ มันกินหลายคนแล้วก็มันมีหลายรสแต่ละคนชอบแนวหนึ่งผู้หนึ่งชอบแนวหนึ่งก็ เฮ็ดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็บัดกินก็เติมไผเติมมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินนำครอบครัวเฮาเนาะค่ะ บ่ได้ไปเน้นความอร่อยทีเดียวเลย คือเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็เฮ็ดสูตรเดียวเลยแซ่บๆนัวๆของเพิ่นสูตรเดียวเลยอันนี้เฮาเฮ็ดกินในบ้านเฮาเฮาก็ เพลาๆไว้ก่อนจืดๆไว้นิดนึงก่อนเผ็ดๆก็เพลาไว้หน่อยนึงก่อน มากินแล้วค่อยเติมเอาเพราะว่ากินข้าวก็บ่พร้อมกันแล้วแต่ไผกินก่อนกินรุ่น ส่ำนี้ล่ะค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละวิวให้เบิ่งสั้นๆชีวิตประจำวันของคนทุ่งกุลาผัดถิ่นขอบพระคุณเด้อค่ะสวัสดีค่ะ